ก็สวัสดีนะครับแม่ๆนะครับผมสวัสดีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้เราก็ ยังไม่ไปไหนนะครับผมเราก็ อยู่ที่บ้านนะครับตอนเย็นๆนะครับผมถึงจะได้พาน้องออกไป เล่นนะครับผมวันนี้เช้านี้เราก็อยู่ที่บ้านอยู่นะครับผม ก็หาหญ้าหาอะไรมาให้น้องทานไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูน้องถุงเงินของเรานะครับผม ว่าทานอิ่มไหมวันนี้ โอ้ ทรงผมนะครับผมทรงผมเริ่มจะยาวแล้วนะครับแม่แม่ นี้ยาวมากเลยนะครับ ทานหญ้าไปลูกละมา ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้พาน้อง <laughs> มาชมน้องทานหญ้ากันนะครับผม กินอย่างอร่อยอร่อยเนาะ ตาจะไปหาหญ้ามาโอ้ยหญ้าอย่างสวยเลยวันนี้ หญ้าอย่างสวยมากเลยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ให้น้องได้ทานนะครับ ตอนเช้านะครับเดี๋ยว สายๆเย็นๆนะครับจะพาน้องไปอยู่ข้างนอกจะไปทดสอบดูเนาะ ว่าจะทานหญ้ากันไหม จะเอาน้องไปทานหญ้าอยู่ด้านนอกเนาะ หญ้าเขียวขจีเลยวันนี้คุณตาไปเกี่ยวมา ก็พอได้ทานนะครับหญ้าก็พอได้ทานเนาะทานเรื่อยๆ ทานอิ่มแล้วก็จะพานอนอ่าคุณตาก็จะนอนแล้วก็นอนอยู่ข้างๆเนาะ พาน้องนอนเนาะข้างๆถ้าคุณตาอยู่ไกลไม่นอนกลางวันนะถ้าคุณตานั่งเฝ้านี่ ก็จะนอนนะอืมเหมือนวันนั้นนะคุณตานั่งเฝ้าไปเฝ้ามาเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็ลุก นะครับก็นอนเนาะ เด็กโอครับนี่เด็กโอ เดี๋ยวทานอิ่มๆเดี๋ยวก็จะอยากนอนจะง่วงนะครับ โอ้ย่าวันนี้สวยมากเลย คุณตาไปเกี่ยวได้มาสวยมากเลย ท้องกลมอ้วนดึงเลยท้องเนาะโอ้ ท้องนี่กลมเนื้อหนังนี่ดีสะอาดสวย นะครับ อืม ตาก็สวยเออดูตาว่าตาสวยแล้วจ้องเราเนาะแม่แม่ ตาสวยงาสวยนะครับผมงา อาโชว์งาหน่อยลูกคุณสู้ โอ้งาก็สวยเลยนะครับผม นี่สวยมากครับงา งานี่สวยมากเลยนะครับถ้าโตขึ้นนี่โอ้ สุดยอดเลยนะครับงา ถ้าโตขึ้นอ้าวยกปากขึ้นเลยเลย ดูฟันหน่อยลูกฟันหน่อยนะอ้าปากกันแล้ว อ้าอ้าไม่อ้าไม่ยอมอ้าอ้า อ้าดูฟันหน่อยอ้าปาก อ้าปากกันลูกอ้าปาก ไม่ยอมอ้าเลยเฮ้ย เออไม่ยอมอ้าเลย โตขึ้นนี้งาสวยมากเลยนะครับ สบายนะอืมสบายจัง คนหาหญ้าไม่กินอาบน้ำเสร็จก็ได้ทานหญ้าโอ้สบายจริงเลยถุงเงินเนี่ย เดี๋ยวสักพักคุณตาก็จะพาออกไปเดินเที่ยวนะครับผม ไปเดินเที่ยวออกไปไว้ข้างนอกแต่ทดสอบดู จะร้องไหมไม่ต้องมาวิ่งตามหรอก ดูผมว่าผมทรงผมนะเนี่ย ทรงผมอาบน้ำใหม่ๆสวย อ้าวทานหญ้าไปทานหญ้าไป มาลูกมา พ่อไปไม่ได้ชอบวนเนาะ จะวนแต่พ่อเลย ดูอะไรข้างล่าง สังเกตดูนะ ดู <laughs> ดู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 ข้างล่างเขา ขาที่ห้า ขาที่ห้าหย่อนลงมา เออเด็กๆนะนี่เด็กๆนี่ เด็กๆนี่ ทานหญ้าตลอดเลยนะครับ อ่า เอา อิ่มยังอิ่มแล้วก็นอนซะ อ้าวทานอิ่มแล้วก็นอนต่อโอ้ยมีความสุขจังเลย เออ อ๋อนอนอิ่มแล้วก็ทานอิ่มแล้วก็นอนฮะจะนอนไม่นอนโอ้ไม่นอน หลอกคุณตานะหลอกว่าจะนอนไม่นอนนะนี่ ดูทำท่า หลอกว่าจะนอนแล้วไม่นอน หลอกทานหญ้าแล้วก็ไม่นอน เออเหมือนเด็กหลอกกินขนมเนาะเหมือนเด็กหลอกหยอกกินขนมแล้วก็ไม่นอนดูทำดูทำดูทำสิ ดูทำสิ เออเออเออ ดูทำสิจะนอนหรือไม่นอนนี่เหมือนเด็กนี่ เด็กอ้วนนี่โอ้ยโอ้ยดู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 เด็กอ้วนแกล้งแกล้งคุณตาแล้วบอกว่าจะได้ทานจะทานหญ้าแล้วจะนอนไม่นอน ดูนอนเล่นโอ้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 เด็กอ้วน เด็กอ้วนชี้อ้อน <laughs> ดูทำดูทำนอนทับหญ้าหมดเลยเออจะนอนหรือไม่นอนนี่ เออ อืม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 ดูนอนเล่นนอนเล่น นอนเล่น จะนอนเล่นอ่ะ จะลุก <laughs> แกล้งแกล้งคุณตา นอนทับหญ้าคุณตาพังหมดแล้วจะนอนเออหลอกว่าทานหญ้าแล้วจะนอนไม่นอนนะ เออดูดูทำดูทำ ดูทำดูดูทำ เล่นเนาะแล โอ้ดูนอน ดูแกล้งนอนหรือเปล่านี่ดูนอนเล่น จะนอนก็นอนจะนอนจริงๆใครก็ไม่ว่าอะไร เออนะ ดูทำดูทำหลอกกินหญ้าคุณตาแล้วก็ไม่นอน ดู ดูดู ดูตาตาใสแป๊วอยู่ จะนอนก็ไม่นอน เออเออ จะนอนก็ไม่นอนเนาะ ดูดูดูทำดูเด็กอ้วนทำ ดูเด็กอ้วนทำ ดูเด็กอ้วนทำ ดูเด็กอ้วนทำสิดูเด็กอ้วนทำสิ ดูจะนอนก็นอน จะนอนก็นอนนะครับน้องถุงลูก หลอกทานหญ้าคุณตานะแม่แม่ หลอกทานหญ้าว่าจะนอนไม่นอน ดูทำดูทำ ดูทำดูสิดูเด็กอ้วนทำ ดูเด็กอ้วนทำ ดูเด็กอ้วนทำดูเล่นเล่นทำ ทำดูสิดูสิเกี่ยวย่ามให้กินอย่างนี้นู่เอาอีกแล้วเด็กอ้วน เออนอนเล่นเนาะนอนเล่นเหมือนเด็กนะครับแม่แม่ อ่าจะนอนจริงๆก็นอนเลย พ่อไม่ว่าแล้วอ่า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 เงียบส่งเสียงไม่ส่งเสียงแล้ว ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามฝากกด subscribe ให้กับน้องถุงเงินของเราด้วยนะครับแม่แม่ครับ ขอบคุณครับผมดูท่าเด็กอ้วนนะครับจะนอนก็ไม่นอนนะครับหลอกกินหญ้าคุณตาแล้วจะนอนไม่นอนนะครับดูดูทำ ดูทำแล้วมันนั่งนั่งยิ้มอีกแล้วมันนั่งยิ้มอีกครับสวัสดีครับดูดูทำดูทำ โอ้ขอบคุณครับ